SHIBA INU และ LUNA Classic รวมถึง Dogechain ด้วยนะครับ วันนี้ผมมาทำข่าวเดียวกันเลยนะครับ ซึ่งข่าวนี้ดีมากๆ คือเรื่องของ Non-Farm Payroll นะครับ ในวันนี้ผลปรากฏว่า เป็นผลดีต่อตลาดคริปโตนะครับ และตลาดคริปโตจะสามารถเอาชนะเงินเฟ้อด้วยเหรียญเหล่านี้ได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมเรื่องของเงินเฟ้อด้วยกันนะครับ เป็นนโยบายของส่วนกลางทั้งอเมริกาและก็ยุโรป ซึ่งถ้าเราได้ดูข้อมูลสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน อันนี้แล้วแต่สำนักนะ บางสำนักก็ 8.6% บางสำนักก็ 9.1% นะครับ แล้วแต่ตัววัดด้วย เอาแหละ แต่ว่าเรารู้ว่าไอ้เงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยทำ all time high ใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของอเมริกาก็เริ่มเห็นเค้าลางไม่ดีนะครับ เหมือนกับน้ำที่กัดกร่อนนะครับ ตัวถังที่เป็นภาชนะตัวเหล็กนะครับทำให้เกิดสนิมนะครับ เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปต่อไม่ได้นะครับ คือหมายความว่าอาจจะเป็นผลดีกับตลาดคริปโตตั้งแต่ 15 กันยายน อาจจะเป็นลางบอกเหตุอย่างหนึ่งว่าเฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปต่อไม่ได้ โอเคครับ วันนี้นะครับเราก็แจ้งเรื่องของ Non-Farm Payroll นะครับ ก็ได้แถลงการออกมาว่า สูงกว่าที่คาดนะครับ และอัตราการว่างงานสหรัฐพุ่งเป็น 3.7% แต่ตลาดแรงงานแย่ลงนะครับกำลังทำให้คริปโตและดัชนีหุ้นของสหรัฐพุ่งขึ้น เพราะลดอาการหรือโอกาสนะครับ ที่เฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย ข้อมูลนี้มาจาก Trader KP นะครับ โอ้โห ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับนักลงทุนนะ ถ้าเกิดในวันที่ 21 ค่า CPI นะครับร่วงลงอีกนะครับ คือมันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดนะครับ ถ้าเกิดเฟดจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปก็คือหน้าด้านแล้วนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็เราได้เห็นแล้วนะว่า 15 กันยานะครับ ตามคำทำนายนะครับของช่วงเดือนของยิวนะครับ ก็ตำรานี้ค่อนข้างตรงนะครับ ก็บอกไว้ว่าจะเป็นการเริ่มวัฏจักรใหม่นะครับแล้วก็ ตลาดทุกตลาดเนี่ยก็กำลังจะขึ้นนะครับเนื่องจากสภาพการเงินกำลังจะกลับมาบ้างนะครับหมายถึงว่าอาจจะไม่ได้พุ่งแบบ all time high อย่างที่ทุกคนคิดแต่มันเป็นการเริ่มวัฏจักร พอหลังจาก 21 กันยายนคราวนี้ครับตลาดคริปโต พุ่งแหลก แหกโค้งนะครับซิ่งลงเลยนะครับซิ่งขึ้นด้วยนะ อ่ะเรามาดูข่าวแรกก่อนนะครับเขาบอกอย่างนี้ SHIBA INU ก็ ไอ้ Now Payment อ่ะมีระบบใหม่ที่ชื่อ POS Terminal นะครับรายละเอียดเป็นไงนะเดี๋ยวมาดูตัวข่าวด้วยกันเขาบอกว่าตอนนี้สามารถรับ SHIBA INU ผ่าน Terminal Now Payment POS ได้นะครับซึ่งสามารถทำเป็นตัวประมวลผลในการชำระเงินของ ฉะนั้น ข้อมูลตรงนี้นะครับมาจาก @nowpayment-io นะครับอันนี้เป็นน่าจะเป็น Twitter นะครับ เขาก็อนุญาตให้ชิบะได้รับการยอมรับผ่านจุดขายเป็นเรียบร้อยนะครับเป็น ข้อมูลนี้มันมีอีกที่มาหนึ่งคือ @chipbpp นะครับวันที่31สิงหาคม 2565นะครับ ระบบจะมีความ ยุ่งยากในการประมวลผลในการชำระเงินนะครับด้วยเงินสกุลดิจิตอลณจุดขายระบบจุดขายของ Now Payment นะครับ เป็นเว็บทั้งหมดนะครับตรงกันข้าม Solution POS เนี่ยอื่นๆที่เป็นอุปกรณ์จริงนะครับส่งผลให้สามารถใช้อุปกรณ์ได้หลากหลายรวมทั้งคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้ก็คือหมายความว่า ถ้าเกิดท่านมีโทรศัพท์มือถือก็สามารถชำระเงินได้เลยนะครับเมื่อก่อน Now Payment จะมีคอมพิวเตอร์นะครับ1ตัวนะครับในการชำระเงินของแต่ละร้านค้าเนาะในการประมวลผลนะครับเพราะว่า CPU เอ่ย Blockchain เอ่ยมันยังมีเทคโนโลยีไม่พอละกันนะครับที่จะทำให้ สามารถชำระเงินได้รวดเร็ว ตอนนี้นะครับข้อมูลอันนี้มาจาก YouToday นะครับก็ขอบคุณข้อมูลนี้มากนะครับว่า ได้รับการสนับสนุนจาก YouToday เลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่า Now Payment ได้เพิ่มการสนับสนุน SHIBA INU นะครับโดยมีทางเลือกในการจ่ายเงินให้กับพนักงานของชิบะบริษัทต่างๆสามารถรวมค่าจ้างของชิบะนะครับในการจ่ายเงินจำนวนมากให้กับชิบะได้โดยใช้ Solution ของ Now Payment Mass Payment นะครับ ในเดือนมีนาคมนะครับฉะนั้น Now Payment ยังเปิดตัวใช้งานการ burn นะครับสำหรับลูกค้าด้วยนะครับหรือผู้ค้าด้วยซึ่งเป็นคุณสมบัติช่วย burn นะครับเพื่อทำกำไรในชิบะกับแลสนะครับโดยช่วง เลือกส่วนที่ทำกำไรโดยการ burn นั่นเองแล้วก็มันจะมีอันหนึ่งนะครับที่ชื่อ WA GMI นะครับ น่าจะอ่านว่า Wagmi Temple Hub เนาะ อันนี้ก็เป็น Metaverse นะครับ ก็เป็นการอัปเดต Metaverse ล่าสุดว่าเขาจะเอา location สถานที่ต่างๆ ทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับตัววัดตัวอาคารนะครับ ที่เป็นมรดกของโลกเข้ามาใน Metaverse ของชิบะมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้นะครับก็ชื่อ W Dogecoin หรือ Warp Dogecoin นะครับ ตัวนี้นั่นก็คือ Dogechain นั่นเอง ตัว Dogechain ผมขอเรียก Dogechain เลยนะครับ เขาก็มีการแลกเปลี่ยนเพิ่มนะครับ ประมาณ 2 กระดาน เมื่อวานนี้น่าจะเป็นหัวบี้นะครับ วันนี้เป็น MEXC Global นะครับ ก็ได้มีการประกาศตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะครับ ก็ตัวแลกเปลี่ยนเนี่ย นะครับ ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็น USDT ได้และ Dogecoin ได้ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่ง ที่น่าจะเป็น เหรียญที่ เหรียญมีมที่แซงทางโค้งมาปีนี้ด้วยนะครับ และก็ ไอตัวเนี้ยนะครับ Dogechain อ่ะก็มีการเชื่อมโยง กับWDog ด้วยนะครับไอตัวของ Warp Dogecoin เนี่ยนะครับ ก็มีการเชื่อมโยงของ Solution ด้วยกันนะครับ แล้วก็เครือข่ายตัวนี้ก็เป็นเครือข่ายของ Polygon นะครับ มีอุปทานสูงสุดประมาณ 129.1 พันล้านโทเค็นนะครับ น่าจะประมาณ 129,000 นะครับจุด1พันล้านโทเค็นก็ถ้าเกิดเป็นตัวเลขของไทยก็ประมาณ 129,000 นะครับ ก็ประมาณแสนโทเค็นเนาะนะครับแสนล้านโทเค็นนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็สามารถใช้แอปพลิเคชันการชำระเงินกระจายอำนาจคือมี DApp ด้วยนะครับ แล้วก็ตลาด พวก DeFi ต่างๆนะครับ แล้วก็มี NFT เนื่องจาก Dogechain นะครับ ได้เข้ากันได้กับ Ethereum Virtual Machine นะครับ นักพัฒนาจึงสามารถสร้างแอปพลิเคชันใหม่บน Ethereum ได้โดยไม่ต้องเรียนรู้ภาษาโค้ดใหม่นั่นเอง Dogechain มีจุดมุ่งหมายนะครับ เพื่อนำ DeFi มาสู่ผู้ใช้มีมคริปโตเคอเรนซีนะครับ แล้ว ถูกปฏิเสธโดยชุมชนอย่าง Billy Markus นะครับ แล้วก็ Dogecoin Foundation นั่นเองนะครับ หนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งของ Dogecoin นะครับ ก็ถูกกล่าวหาปฏิเสธนะครับ ว่าส่งเสริมโทเค็นเพื่อ แลกกับเงินประมาณ 14 ล้านดอลลาร์ ดังนั้น Dogecoin Foundation ก็ได้แยกตัวออกจากโครงการของ Dogechain เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งดำเนินการจากทีมที่ไม่ระบุนะครับ อย่าง /SBT นะครับ นักสืบสกุลเงินดิจิทัลที่มีชื่อเสียงแนะนำว่าโครงการนี้อาจเป็นโครงการแบบ Pump and Dump นะครับ คือจากกระบวนการ แจกจ่ายที่น่าสงสัยนะครับของโทเค็นของ Dogechain นั่นเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นการเพิ่มเหรียญ นะครับขึ้นมานะครับ เพื่อ ให้สามารถที่จะ ปั่นกระแสได้นะครับ เนื่องจากว่า Dogecoin เนี่ย มีผลประโยชน์กับ Litecoin อยู่นะครับ เขาก็เลย บิลลี่มาคัสก็เลยนำเสนอครั้งหนึ่งนะครับในประมาณต้นปีนะว่าเอ้ยเขา ชอบนะครับในการที่ Dogecoin ควรจะไปอยู่ใน chain ของ Ethereum นะครับมันจะได้ขยับขยายเครือข่ายได้ง่ายนะครับ ดังนั้น มันก็เลยเป็นปัญหากับ Dogecoin Foundation พอสมควรนะเพราะว่า Dogecoin Foundation เขาไม่ได้สนใจนะครับเขามีผลได้ผลเสียกับเครือข่ายของ Litecoin อยู่นะครับทางบิลลี่มาคัสก็ดูเหมือนว่า จะส่งเสริมเหรียญนี้อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญนี้นะครับก็ จริงๆแล้วตอนแรกอ่ะมันไม่ได้โผล่มาเป็นเหรียญหรอกมันเป็นเครือข่ายของ Dogecoin นะครับที่อยู่ในบน Ethereum นะครับแล้วก็ เขาตัดสินใจปัดตกไปนะครับคือไม่อยากจะยุ่งกับ Dogecoin นะครับคือไม่อยากเอาเข้ามาเกี่ยวเขาก็เลยแยกเหรียญออกมานะครับตอนแรกมันจะเป็นเหรียญใน chain ของ Dogecoin นั่นแหละนะครับตามที่ผมเคยได้ทำคลิปเอาไว้นะครับเหรียญนี้อาจจะมาแบบมามืดนะครับซื้อไว้สัก10 ดอลลาร์นะ ก็ลองดูแล้วกันนะว่าราคาจะไปเท่าไหร่นะครับ ก็น่าดูเหมือนกันน่าจับตามองนะครับเหรียญ Dogechain ตัวนี้น่าจะไปได้ไกลด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เหลือประมาณ 0.2 ตัวมั้งนะครับจากประมาณ 0.34 ตัว ในช่วงแรกๆนะเพราะมันมีแค่แสนล้านนี่นะครับเหมือนกับตัวของ LUNA Classic นะครับ มันก็จะใกล้ๆกันเนาะ Lunatic นะครับไม่ใช่ Luna Classic Lunatic ก็มีประมาณแสนล้านอันนี้ก็ประมาณแสนล้านนะครับก็ใกล้กัน นะครับฉะนั้นมันปั่นจาก0.4 ตัวหรือ5ตัวขึ้นมาได้นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญปั่นจริงๆเดี๋ยวเราไปดูข่าวตัวต่อไปด้วยกันนะครับเนื่องจากว่า Dogechain ตอนนี้นะครับก็พยายามเข้ากระดาน KuCoin อีกกระดานหนึ่งนะครับเมื่อวานก็เข้า Huobi วันนี้ก็เข้า MEXC Global นะครับ มาดูตัวของ LUNA Classic ด้วยกันนะครับเนื่องจากว่ามันมีการอัปเกรด V22 นะครับนั่นก็คือการปักหลักเนาะเกี่ยวกับการ staking นะครับแล้วก็เรื่องของ ตัวของที่เขาเรียกว่า Governance Alert Bot นะครับเป็นตัวรายงานนะเกี่ยวกับความคืบหน้าข่าวสารเกี่ยวกับ LUNA TERRA นะครับทำให้ชุมชนเนี่ยมีความตื่นเต้นมากขึ้นนะครับรวมถึง CZ ก็ได้ร่วมมือร่วมใจนะครับในการปั่นเหรียญ LUNA ขึ้นนะครับให้พุ่งไปถึง 54-80% นะครับแล้วแต่สำนัก ไหนนะครับเขาจะนับยังไงก็แล้วแต่ละกันนะครับแต่โดยรวมใน1สัปดาห์ประมาณ 180% นะครับข้อมูลเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเหรียญพวกนี้ทำไมผมได้นำเสนอในคลิปนี้ทั้ง3เหรียญนะครับเพราะว่าทั้ง3เหรียญตอนนี้เป็นเหรียญที่เป็นไวรัลมากที่สุดนะครับเหรียญที่ถูกปั่นมากที่สุดแหละนะครับแล้วก็เรื่องของชิบะเนี่ยก็จะถูกปั่นในเรื่องของ เขาเรียกว่า อัตราเงินเฟ้อของยุโรปนะครับที่อยู่ประมาณ 8.6 ถึง 9.2% นะครับแล้วแต่สำนักเหมือนกันตรงนี้เนาะเขาจะวัดยังไงนะครับเอาเป็นว่า อัตราเงินเฟ้อของยุโรปทำ all time high แล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นเหตุที่ทำให้เหรียญต่างๆเนี่ยนะครับ มันพุ่งขึ้นนะครับ อย่างรุนแรงนะครับ ยิ่งชิบะเนี่ยถูกวางตำแหน่ง section นะครับ ให้เป็นเหรียญต่อสู้กับอัตราเงินเฟ้อเท่าไหร่ ยิ่งยุโรปนะครับ มีอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นเท่านั้น นักลงทุนส่วนใหญ่เขาก็จะ short หุ้น future เนี่ยตามการเก็งกำไรของชิบะด้วยนะครับ อันนี้คือเหรียญแรกนะครับ ที่เขาวางตำแหน่งตรงนี้ไว้ ฉะนั้น Now Payment เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง solution นะครับ ที่มีตัวการอัปเกรดใหม่นะ ก็สามารถที่จะชำระเงินได้ง่าย เพราะตอนนี้เป็นช่วงการแข่งขันโลกของ DApp ของ DeFi มากขึ้นนะครับ เพราะว่า DApp กับ DeFi แข่งขันกันสูงมากนะครับ เหรียญไหนไม่มีเครือข่าย DApp DeFi ก็ถือว่าเชยมากๆนะครับ หรือไม่มีpartner เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า ในอนาคตเนี่ยเขาจะใช้ stablecoin หรือคริปโตตัวอื่นๆนะครับ ในการแลกเปลี่ยนในการชำระเงินแทนเงินสดนั่นเอง เอาแหละในส่วนของ LUNA Classic มาเกี่ยวอะไรด้วยกับข้อมูลตรงนี้นะ หลายคน ก็ตามใจจดใจจ่อนะครับ LUNA Classic นะครับ ในโซนของยุโรปนะครับ ตอนนี้ เป็นที่โด่งดังนะครับ ในตระกูลเหรียญที่มีอุปทานคล้ายเหรียญมีมล่ะนะครับ ทุกคนก็มีความตื่นเต้น เฮ้ย LUNA Classic นะครับ มันเป็นเหรียญที่เกิดใหม่เนาะเราก็อุปทานเนี่ยมันสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้นะครับ เนื่องจากมันเป็นมีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คนที่ต้องการจะเข้ามาเก็บราคามันก็ยังถูกอยู่นะครับ ฉะนั้น พวกกระดานต่างๆ แล้วก็การวาง section ของ Terraform Labs นะครับเขาก็กินตลาดยุโรปได้ไปก่อน SHIBA INU อีกนะครับ ส่วนอเมริกาเนี่ยน่าจะเป็นตลาดทีหลังนะครับ น่าจะประมาณเดือนที่แล้วเพิ่งมีการเปิดในเหรียญ หรือในกระดานเทรดหนึ่ง ในอเมริกานะครับ ชื่อ Poloniex นะครับ ก็เป็นกระดานเทรด ไม่ใช่เป็นกระดานเทรดระดับ tier 1ละกันนะครับ แต่ว่าเป็นกระดานเทรดย่อยๆนะครับ คนอเมริกันก็เข้าถึงนะครับทำให้มีข่าวจากสำนักข่าวบูมเบิร์กมาทำลายความน่าเชื่อถือของ LUNA Classic นะครับ นี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ LUNA Classic เนี่ย มันอยู่ในช่วงของ การไปต่อนั่นเองนะครับ เนื่องจากมันสามารถเอาชนะเงินเฟ้อได้จริงๆนะครับ ส่วน Dogechain นะครับ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่แยกมาจาก Dogecoin นะครับ ก็น่าสนใจนะว่าปีนี้ทั้ง 3 เหรียญนะครับ ก็ยังถูกวางตำแหน่งไว้ว่าความเป็นเหรียญมีมนะครับ Dogechain ก็น่าราคาไปได้ไกลนะ จากศูนย์ประมาณ 4 ตัวนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 2 ตัวเท่านั้น แล้วก็เหลือประมาณ 2-3 พันนะครับ ก็ ซื้อไว้สัก 10-20 ดอลลาร์ก็สนุกมือนะครับ ถ้าเกิดมันไปสัก 1 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็น่าจะสนุกเหมือนกัน อุปทานมันน้อยนี่มันแค่แสนแสนล้านนะครับ แสนกว่าล้าน นะครับ ไอตัวของ Dogechain หรือ W Dog นะครับ ก็น่าติดตาม โอเค ข้อมูลเรามีประมาณนี้นะ ทักมาได้ที่เพจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีหลายช่องทาง ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม LUNA Classic ด้วยนะครับ มีกลุ่ม Dogechain ด้วย แล้วมีกลุ่ม Shiba ด้วย ทักมาได้ที่เพจเลย เดี๋ยวส่งลิงก์กับ QR code มาให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า W Dog นะครับ หรือ Dogechain Shiba Inu Luna Classic จะ Go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของผมจะมาแจก AirDrop นะครับ ทั้งหมดประมาณ 20 User ด้วยกันประมาณ 5 โทเค็นเท่ากับว่าUser ละประมาณ 500 บาทนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอะไรบ้างนะครับ 1 คือต้องเป็น User ใหม่ที่สมัครจาก Referral Code นะครับ จาก Coin New Moon เท่านั้น 2 คือต้องทำ KYC Level 1 3 ต้องเทรด 1 ครั้งใน XT Exchange ซึ่งเป็นคู่เทรดไหนก็ได้ 4 นะครับ เสร็จแล้วต้องกรอกแบบฟอร์ม เพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้าร่วมแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้ ซึ่งแคมเปญนี้จะสิ้นสุดวันที่ 15 สิงหาคมนะครับ และจะมี AirDrop ภายในวันที่ 22 สิงหาคมนะครับ คือมีการประกาศเนาะ แล้วก็ XT เนี่ยจะปรากฏผู้ชนะบน Facebook Page และ Telegram ของ xt.com เท่านั้นนะครับ ตามลิงก์ต่างๆที่ผมให้ไว้ใต้คลิป เอาละครับ ใครสนใจนะครับสำหรับ XT AirDrop ก็สามารถติดตามได้ที่ช่อง Coin New Moon เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับ เป็นช่วงเป็นระยะเวลานะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่าน